ท่านผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก ประธาน ABAC และผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมยินดีที่ได้เข้าร่วมการประชุม APEC CEO Summit ในวันนี้ และขอแสดงความยินดีกับ ABAC New Zealand ที่จัดการประชุมครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี ปี 2564 เป็นอีกปีที่มีความท้าทายสำหรับ APEC การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังคงส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อธุรกิจ การจ้างงาน และชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน ในขณะที่โลกพยายามจะฟื้นตัวจากวิกฤตทางเศรษฐกิจ สังคม และสุขภาพ ครั้งที่รุนแรงเป็นประวัติการณ์ กรอบความร่วมมือเอเปกที่ถูกจับตามองว่าจะสามารถมีส่วนส่งเสริมความพยายามของประชาคมโลกได้หรือไม่ ซึ่งพวกเราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ภายใต้การเป็นเจ้าภาพของนิวซีแลนด์ และด้วยจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือเอเปกสามารถยืนหยัดเอาชนะความท้าทายต่างๆ ฟื้นฟูการสาธารณสุข เปิดพรมแดน และพลิกฟื้นเศรษฐกิจ โดยมีเป้าหมายเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน โลกที่เราอยู่อาศัย และความมั่งคั่งร่วมกัน ตัวอย่างความสำเร็จของเอเปกก็คือ ความพยายามร่วมกันในการที่จะเพิ่มการเข้าถึงวัคซีน และการอำนวยความสะดวกในการขนส่งวัคซีนและเวชภัณฑ์ ซึ่งในประเด็นนี้เราต้องขอขอบคุณการสนับสนุนจากภาคเอกชนด้วยเช่นกัน สถานการณ์การแพร่ระบาดยังคงไม่สิ้นสุดในระยะเวลาใกล้นี้ แต่เรายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมาก เพื่อจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ช่วงของการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และการพลิกโฉมระบบเศรษฐกิจของพวกเรา เรายังคงต้องเผชิญกับความท้าทายในทุกๆด้าน ทั้งผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมจากโควิด -19 ไปจนถึงความไม่เท่าเทียมที่ยังลากลึกและความไม่สมดุลในการดำเนินชีวิต ตลอดจนการดำเนินธุรกิจและการปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาติ ซึ่งการแพร่ระบาดของโควิด ได้ทำให้สิ่งเหล่านี้เลวร้ายลงไปอีก ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนทัศนคติไปสู่ความพอดี และพยายามสร้างสังคมหลังการแพร่ระบาดที่มีความยั่งยืนและสมดุลมากยิ่งขึ้น เพื่อประชาชนและโลกของเรา เวลานี้เป็นโอกาสที่เราจะเปลี่ยนแปลงการกระทำของเราเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม ความพยายามดังกล่าวนั้นต้องอาศัยความสามารถในการสร้างสมดุลระหว่างทุกสิ่ง ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงได้นำโมเดลการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือโมเดลเศรษฐกิจ BCG มาใช้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ชาติ ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด ซึ่งเป็นการผสาน 3 แนวทางไปสู่ความยั่งยืนเข้าด้วยกัน เพื่อมุ่งสู่แนวทางการพัฒนาเป้าหมายทางเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและสังคม อย่างเป็นองค์รวม และมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น และโมเดลนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนประเด็นสำคัญ ในการที่จะเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทย เรามุ่งมั่นที่จะสานต่อการทำงานที่ผ่านมาของเอเปกและเชื่อมโยงกับวิสัยทัศน์ปุตราจายา คศ 2040 โดยเราจะแปลงวิสัยทัศน์ไปสู่การปฏิบัติ ผ่านปัจจัยขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ 3 ประการ ได้แก่ 1. การค้าและการลงทุน 2. ดิจิทัลและนวัตกรรม และ 3. ความยั่งยืนและการมีส่วนร่วม การรับรองแผนปฏิบัติการของวิสัยทัศน์ปุตราจายาในคืนนี้ จะเป็นความสำเร็จที่สำคัญของนิวซีแลนด์ที่ได้ทำงานหนักตลอดทั้งปี เพื่อการแปลงวิสัยทัศน์ของผู้นำเอเปกไปสู่แผนการทำงานที่เป็นรูปธรรมและปฏิบัติได้จริง ในปี 2565 ประเทศไทยมุ่งมั่นจะทำให้เอเปกเปิดกว้างสำหรับทุกโอกาส เชื่อมโยงในทุกมิติ และสมดุลในทุกด้าน วาระการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยจะสอดคล้องกับเป้าหมาย และการดำเนินการที่มีอยู่แล้วของเอเปกแต่นำเสนอภายใต้แนวคิดใหม่ ประเด็นสำคัญในการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยมีอยู่ 3 ประการด้วยกัน ได้แก่ 1. การอำนวยความสะดวกการค้าและการลงทุน 2. การฟื้นฟูความเชื่อมโยง และ 3. การส่งเสริมการเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุม ผมเชื่อว่าวาระการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทย จะได้สะท้อนข้อเรียกร้องของภาคธุรกิจ ที่ต้องการให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจ รวมทั้งทำให้เศรษฐกิจเข้มแข็งขึ้น และมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น เพื่อเราจะได้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ประการแรก ไทยจะสานต่องานของเอเปกในการเปิดตลาดผ่านการส่งเสริมระบบการค้าพหุภาคี ขณะเดียวกันเราจะใช้โอกาสจากสถานการณ์โควิด -19 พิจารณาแนวทางการหารือใหม่ๆ เกี่ยวกับการค้าและการลงทุนของเอเปกในฐานะพลังขับเคลื่อนสิ่งดีๆ ที่สะท้อนความต้องการและผลประโยชน์ที่เปลี่ยนแปลงไปของภาคธุรกิจและผู้มีส่วนร่วมในวงกว้าง ไทยจะพยายามอย่างเต็มที่ในการฟื้นการหารือเรื่องการจัดทำเขตการค้าเสรีในเอเชียแปซิฟิกหรือ FTAP หลังยุคโควิด เพื่อส่งเสริมการรวมตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาค รวมไปถึงการใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงไปสู่ดิจิทัล และการรับมือกับประเด็นทางการค้าใหม่ๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สาธารณสุข และการพัฒนาที่ครอบคลุม ซึ่งไทยหวังว่าจะได้ทำงานอย่างแข็งขัน ร่วมกับภาคเอกชนในเรื่องนี้ ประการที่ 2 ในการที่จะอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุนได้นั้น ภูมิภาคจะต้องกลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้ง เราจึงให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูการเดินทางข้ามพรมแดนที่ปลอดภัยและไร้รอยต่อ ซึ่งไทยมุ่งมั่นที่จะเชื่อมโยงภูมิภาคโดยการเปิดพรมแดนอีกครั้ง โดยตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ไทยได้เปิดประเทศเพื่อรับนักเดินทางทางอากาศจาก 63 ประเทศและอาณาเขต ซึ่งเขตเศรษฐกิจเอเปกส่วนใหญ่ก็รวมอยู่ด้วย และเรามีแผนจะขยายจำนวนต่อไปอีก ความคืบหน้าในการเชื่อมโยงภูมิภาคมีความสำคัญต่อเส้นทางสู่การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของเอเปก ดังนั้นเราจึงเลือกความเชื่อมโยงให้เป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ไทยจะผลักดันในปีหน้า เราจะดำเนินการตามคำแนะนำของ ABAC ในการจัดตั้งคณะทำงานด้านการเดินทางอย่างปลอดภัย เพื่อร่วมมือกันเชื่อมโยงภูมิภาคเข้าด้วยกันอีกครั้ง จากนี้ไป เอเปกจำเป็นต้องเชื่อมโยงกันให้มากขึ้น และในระยะยาวควรใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนในกลุ่มสมาชิกเอเปกเพื่อให้มั่นใจว่าการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการและผู้คนจะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประการที่ 3 ขณะที่เรากำลังฟื้นฟูจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไทยยืนยันว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของเอเปกจะครอบคลุมและยั่งยืน โดยในที่ประชุม COP26 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้นำประเทศต่างๆ ก็ได้ยืนยันความมุ่งมั่นร่วมกัน เพื่อนำไปสู่การสร้างความยั่งยืน และการมีสภาพภูมิอากาศที่ดี ประเทศไทยจะศึกษาโมเดลทางเศรษฐกิจ และการดำเนินการทางเศรษฐกิจต่างๆ รวมถึงโมเดลเศรษฐกิจ BCG ซึ่งให้ความสำคัญกับการจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมในภูมิภาค ควบคู่ไปกับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่น ขณะเดียวกัน ไทยก็จะให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รวมถึงการกระจายผลประโยชน์อย่างเท่าเทียมไปยังประชาชน และภาคธุรกิจทั้งหมดของเรา ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจ BCG และประเด็นสำคัญ 3 ประเด็น ภายใต้การเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทย ผมขอเชิญชวนทุกท่านให้ร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่ และดำเนินการในทันที เพื่ออนาคตที่รุ่งเรืองยั่งยืน และมีความสมดุลของพวกเรา ไทยยืนยันว่าประเด็นสำคัญของเราจะสานต่องานของเอเปกและมอบมุมมองใหม่ต่อประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในบริบทของโลกหลังโควิด เอเปกต้องคงความยืดหยุ่นและความเชื่อมโยงกับผู้คน และธุรกิจต่างๆของเรา ผมตั้งตารอที่จะหารือเรื่องนี้ต่อไปในเดือนพฤศจิกายนปีหน้า ขอบคุณครับ